ตอนนี้นะครับทางกองทัพอากาศได้มีการจัดส่งเครื่องบินรบนะครับซึ่งเป็นเครื่องบินรบหลักที่ประจำการอยู่ในกองทัพอากาศติดอาวุธจริงนะครับเพื่อจะไปโจมตีหรือว่าจะไปยิงใส่เป้าหมายที่มีการวางไว้และตั้งไว้นะครับโดยจะมีกองบินไหนบ้างนะครับและมีการส่งเครื่องบินอะไรไปบ้างอาวุธจริงที่ใช้นั้นคืออะไรและเครื่องบินที่ส่งไปในคราวนี้นะครับเป็นเครื่องบินอะไรบ้างและเป้าหมายที่แอดพูดถึงในการใช้อาวุธจริงนี้คือเป้าหมายอะไรงั้นเราก็ไปรับชมรับฟังเรื่องราวเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยครับเดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นนะครับแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าเรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นการขยับตัวครั้งใหญ่ของกองทัพอากาศเอาเป็นว่าเมื่อเปิดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาแล้วนะครับหรือว่าปีงบประมาณ หกสิบแปด นั่นเองทางกองทัพอากาศนะครับก็ได้มีคำสั่งนะครับไปยังกองบินทุกกองบินนะครับที่มีเครื่องบินรบหลักประจำการอยู่ไม่ว่าจะเป็นกองบินหนึ่งนครราชสีมานะครับกองบินสี่ตาคลีนะครับหรือแม้แต่กองบินเจ็ดนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีและกองบินยี่สิบเอ็ดจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งเครื่องบินรบหลักที่ประจำการอยู่ในกองบินต่างๆปัจจุบันนี้นะครับได้มีการส่งนะครับไปยังพื้นที่การฝึกที่จะมีการใช้อาวุธจริงแล้วนะครับเช่นกองบินหนึ่งจังหวัดนครราชสีมานั้นก็ได้มีการส่งเครื่องบิน F-16 ของตัวเองนะครับไปยังพื้นที่สนามบินอู่ตะเภาครับ ส่วนกองบินสี่นั้นก็ได้มีการส่งเครื่องบิน F-16 บล็อก ห้าสิบสอง ของตัวเองนั้นไปยังพื้นที่ของการฝึกอู่ตะเภาเช่นกันหรือว่าสนามบินอู่ตะเภานั่นเอง ส่วนกองบินเจ็ดนะครับก็ได้มีการส่งเครื่องบิน gripen จำนวนห้าลำนะครับมายังกองบินหนึ่งจังหวัดนครราชสีมานะครับและกองบินอุบลราชธานีหรือว่ากองบินยี่สิบเอ็ดนั้นก็ได้มีการส่งเครื่องบิน F-5 นะครับ Supertigris ไปยังอู่ตะเภาเช่นกันละครับซึ่งการที่ส่งเครื่องบินพร้อมอาวุธจริงเหล่านี้ไปนั้นนะครับทางกองทัพอากาศนั้นก็ได้มีเป้าหมายหนึ่งนะครับที่จะมีการใช้อาวุธจริงๆนะครับในกองทัพอากาศซึ่งเอาเป็นว่าทาง F-16 นะครับก็ได้มีการใช้ระเบิดนะครับเป็นระเบิดห้าร้อยปอนด์หรือว่า Mark แปดสิบสอง นั้นนะครับในการทิ้งสู่เป้าหมายของกองทัพอากาศที่ได้มีการวางไว้ในส่วนของกองบินหนึ่งและกองบินสี่ก็ได้ใช้ระเบิดห้าร้อยปอนด์หรือ Mark แปดสิบสอง ด้วยเช่นกัน ส่วนทาง F-5 ก็ได้มีการทิ้งระเบิดนะครับรวมไปถึงการใช้กระเป๋านะครับในการหย่อน บี บี ยู สามสิบสาม นะครับในการโจมตีเป้าหมายส่วนทาง gripen เรานะครับก็ได้มีการส่งนะครับจำนวนห้าลำนะครับมาอย่างกองบินหนึ่งและได้มีการติดตั้งนะครับระเบิดห้าร้อยปอนด์หรือว่า Mark แปดสิบสอง เช่นกันละครับเข้าไปโจมตีในเป้าหมายและมีการชี้เป้านะครับหรือว่าถ่ายภาพทางอากาศด้วย แอล ดี พี นะครับที่ได้รับการสั่งซื้อมาจากประเทศอิสราเอลโดยบริษัท rafael นั่นเองนะครับ ซึ่งการที่เครื่องบินต่างๆนะครับได้มีการใช้อาวุธจริงกันในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานี้นะครับเอาเป็นว่าเขานั้นไม่ได้ไปรบกับใครที่ไหนนะครับเออเพื่อนๆฟังมาถึงจุดนี้แล้วแบบแอดลุ้นตั้งนานนึกว่าจะไปโจมตีเปิดวอร์กับเขมรและไม่ใช่อย่างนั้นนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้โจมโจมตีนะครับและเราก็ไม่ได้ไปโจมตีใครด้วยเช่นกันนะครับต้องขออภัยนะครับถ้าเกิดแบบ เล่ามาแบบตื่นเต้นสักนิดหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่านะครับภารกิจครั้งนี้ที่แต่ละหน่วยนะครับได้รับมอบหมายนั่นก็คือภารกิจการแข่งขันใช้อาวุธครับซึ่งเมื่อเปิดปีงบประมาณใหม่นะครับในโซนของกองทัพอากาศนี้กองทัพอากาศนั้นก็ได้มีการจัดการแข่งขันนะครับใช้อาวุธทางอากาศนะครับซึ่งการใช้แข่งขันทางอาวุธทางอากาศนี้ก็จะจัดขึ้นนะครับในช่วงเดือนธันวาคมนะครับที่จะถึงนี้นะครับซึ่งก็มีเครื่องบินนะครับที่เข้าร่วมการฝึกทุกเครื่องบินเลยในกองทัพอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบเองนะครับหรือเป็นเครื่องบินฝึกเองก็ตามนะครับก็ได้มีการส่งมาเข้าร่วมด้วยเช่นกันนะครับแต่หลักๆนะครับก็จะมี F Sixteen นะครับของทางกองบินสี่ F Sixteen ทางกองบินหนึ่ง F ห้า ของกองบินยี่สิบเอ็ดนะครับและ gripen นะครับที่จะเข้าร่วมเป็นตัวเมนตัวพระเอกนะครับในการเข้าร่วมแข่งขันการใช้อาวุธจริงซึ่งเบื้องต้นนะครับที่แอดรับข่าวมารับข้อมูลมานะครับก็จะมีการติดอาวุธอะไรต่างๆนะครับที่กองทัพอากาศไทยเรามีประจำการอยู่นะครับเพื่อถ่ายภาพหมู่ของเครื่องบินรบและศักยภาพของกองทัพอากาศไทยและส่วนอาวุธนะครับที่จะใช้ในการโจมตีหรือจะใช้ในการยิงเป้าหมายนะครับเพื่อเอามาเป็นตัววัดคะแนนนะครับว่าในปีนี้เครื่องบินของใครนั้นจะได้รางวัลที่หนึ่งไปนะครับหรือว่าได้อันดับที่หนึ่งไปนั่นเองนะครับซึ่งอาวุธที่ใช้ในปีนี้นะครับนั่นก็คือ Mark แปดสิบสอง Life ครับนั่นก็คือระเบิดห้าร้อยปอนด์ลูกจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้แบบ Snake Eye ไม่ว่าจะเป็นการใช้แบบ guidbomb Unit นะครับแล้วแต่ของแต่ละกองบินไปนะครับได้มีการควบคุมกันไปนะครับดูเหมือนว่าปีนี้จะเน้นหลักไปนะครับทาง Mark แปดสิบสอง เป็นหลักละครับซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับว่าทางกองบินไหนนะครับจะคว้าชัยมาเป็นที่หนึ่งในปีนี้ส่วนแน่นอนแหละครับในปีที่แล้วเพื่อนๆก็น่าจะอยากรู้ว่าใครใครได้ที่หนึ่งอะแอดแอดบอกหน่อยได้ไหมแอดก็ต้องบอกได้คำเดียวเลยครับว่าไม่บอกนะครับนั่นก็คือ <laughs> ไม่บอกดีกว่านะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปบูบี้นะครับแต่เพื่อนๆก็น่าจะคาดเดาได้อยู่แล้วละครับเครื่องบินที่ใหม่ที่สุดและระบบ avionics รวมไปถึงระบบการชี้เป้าที่ดีที่สุดในประเทศไทยของเราตอนนี้นั่นก็คือเครื่องบินอะไรนะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละแอดขอไม่พูดแล้วกันครับว่าเป็นเครื่องบินอะไรนะครับที่คว้าชัยได้ที่หนึ่งไปในปีที่ผ่านมาส่วนปีนี้ครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาติดตามกันอีกทีครับว่าใครจะด้าชัยในการใช้อาวุธได้แม่นยำมากที่สุดนะครับซึ่งถ้าเกิดมีการแข่งขันใช้อาวุธกันแล้วเนี่ยแอดจะมาทำคลิปเล่าเรื่องราวการแข่งขันการใช้อาวุธนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนใครที่ฟังมาต้นคลิปนะครับแบบว่าแอดนึกว่าจะไป bomb ใครเขานึกว่าจะไปสู้กับเขมรและแอดก็ต้องขออภัยด้วยเด้อนะครับมันเป็นการแข่งขันใช้อาวุธนะครับภายในกองทัพอากาศไทยเพียงเท่านั้นแหละครับ แต่ถ้าว่านะครับมันก็ได้มีการใช้อาวุธและติดตั้งอาวุธจริงๆนะครับกับเครื่องบินรบจริงๆที่ไปอยู่ในสถานที่ต่างๆจริงๆที่แอดพูดถึงนะครับแอดไม่ได้โม้นะครับเอาเป็นว่ายังไงก็แสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆนะครับผ่านใต้คอมเมนต์เลยรักใครเชียร์ใครรักเครื่องบินรุ่นไหนรักกองบินไหนนะครับก็ลงมาเชียร์กันใต้คอมเมนต์เลยมาดูกันครับว่ากองบินที่ชอบเครื่องบินที่ใช่ของคุณนั้นจะคว้าชัยได้ที่หนึ่งในปีนี้หรือเปล่าครับอ่าเราก็มาดูกันครับลองคอมเมนต์มาบอกกันไว้ก่อนนะครับว่าเชียร์เครื่องบินไหนเดี๋ยวผลออกมาเป็นยังไงแอดจะทำคลิปเล่าให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำอัปเดตและเสนอให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยล่ะครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนนั้นที่ติดตามแอดมาจนถึงทุกวันนี้ทั้งคนที่เข้ามาดูเฉยๆนะครับคนที่เข้ามาดูและกดไลค์กด Subscribe คนที่เข้ามาดูแล้วแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมุมมองของเพื่อนๆนะครับผ่านใต้คอมเมนต์มานะครับส่วนใครที่ให้ Super Thanks นะครับหรือว่าสมัครสมาชิกเข้ามาเป็นช่องเรานั้นก็จะมีสิทธิพิเศษนะครับในการรับชมข่าวสารหรือว่าคลิปเกี่ยวกับการทหารนะครับที่อาจจะแบบมีความลับสักนิดหนึ่งนะครับให้พวกเขานั้นได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกับแอดด้วยละครับซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนกันมาจนถึงทุกวันนี้สำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายรักใครเชียร์ใครอย่าลืมเด้อคอมเมนต์มานะครับเครื่องบินรุ่นไหนที่ใช่กองบินไหนที่ชอบนะครับคอมเมนต์มานะครับแอดรออ่านดูและผลจะเป็นยังไงนั้นก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับในช่วงกลางเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ละครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย